อืม โยมวาสนามาฟังต่อจากหิรินะ คราวนี้เป็นเจตสิกที่สี่ในหมู่โสภณสาธารณเจตสิก คือโอตตัปปะ แปลว่า ความเกรงกลัวบาป หรือกลัวผลของความชั่วนั่นละโยม
เจ้าค่ะหลวงพ่อ หิริหนูพอเข้าใจว่าเหมือนละอายใจเอง แล้วโอตตัปปะนี่ก็ต่อเนื่องกันใช่ไหมเจ้าคะ
ถูกต้องเลยโยมวาสนา หิริเป็นความละอายต่อบาปจากภายใน เหมือนเราละอายสายตาของตัวเอง ส่วนโอตัปปะนี่เหมือนเป็นความเกรงกลัวผลของบาป เช่นกลัวตกนรก กลัวถูกประณาม กลัวทำให้คนอื่นเดือดร้อน
เจ้าค่ะ เหมือนมีความยับยั้งชั่งใจไว้ เพราะรู้ว่าบาปจะให้ผลร้าย
ใช่ละโยม เปรียบให้เห็นชัดๆ หลวงพ่อจะให้อุปมาสักสามสี่อย่างนะ โอตัปปะนั้น อุปมาเหมือนเด็กกลัวไฟร้อน เด็กน้อยเห็นเตาไฟแดงฉาน แม้จะไม่เคยถูกไฟเผา แต่ก็รู้ว่าร้อน จึงไม่กล้าเอามือไปแตะ โอตตัปปะก็เช่นกัน เป็นความกลัวผลบาป กลัวทุกข์ที่ตามมา เหมือนคนกลัวคุกกลัวศาล บางคนแม้จะอยากลักขโมย แต่พอนึกถึงตำรวจกับโทษติดคุก ก็ห้ามใจไว้ นี่ก็โอตตัปปะ เพราะกลัวผลของกรรมจะตามสนอง เหมือนคนกลัวหน้าแม่ตอนทำผิด บางคนพอจะทำผิด คิดถึงสายตาแม่แล้วสะดุ้ง ไม่กล้าทำเพราะกลัวแม่เสียใจ นี่ก็โอตตัปปะที่อิงกับเมตตาคนอื่น กลัวทำให้เขาเดือดร้อน เหมือนคนไม่กล้าลงทุนผิดทาง บางคนมีโอกาสรวยทางลัด แต่ผิดศีลผิดธรรม คิดย้อนไปถึงเวรกรรมชาติหน้าแล้วไม่เอา นี่ก็โอตตัปปะในเชิงไตรตรองลึก กลัวผลกรรมยาวไกล
เจ้าค่ะหลวงพ่อ หนูเข้าใจแล้วว่า โอตปะคือเพื่อนของหิริเลยก็ว่าได้ เหมือนคนคุมประตูใจจากด้านนอก คือกลัวผลกรรม ส่วนหิริคุมจากด้านใน คืออายใจตัวเอง
เปรียบดีมากโยม คนจะดีต้องมีทั้งสองอย่าง ทั้งละอายและกลัวบาป เหมือนมียามสองคนเฝ้าประตูใจ ขาดคนใดคนหนึ่งก็รั่วได้
แล้วเจตสิกต่อไปคืออะไรเจ้าคะ
ต่อไปก็อโลภะนั่นแหละโยมวาสนา ธรรมะของผู้ไม่ยึดติดในสิ่งของ เป็นหัวใจของจิตที่เป็นอิสระ ไว้หลวงพ่อจะเล่าให้ฟังต่อ
เจ้าค่ะ หนูพร้อมฟังเสมอเลย